เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เราจะไปติดตามกันที่ประเด็นความร้อนทางการเมืองนะคะในส่วนของการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติภายใต้การนำของรักษาการประธานนปช.ที่ชื่อว่าธิดาถาวรเศรษฐ์ที่ได้ปรากฏความเคลื่อนไหวภายใต้ยุทธศาสตร์ใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเมื่อเวลา 10:45 น.ที่ผ่านมานางธิดาพร้อมด้วยนายวีระมุสิกพงศ์อดีตประธานนปช.ได้พบกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในระหว่างเป็นประธานในพิธีเปิดการนำเสนอผลการศึกษาวิจัยเพื่อจัดทำแผนการดำเนินงานการปฏิรูปสื่อที่ร้านอาหารด้านล่างของโรงแรมมิราเคิลแกรนด์โดยระบุว่าเป็นการพบปะกันโดยบังเอิญและใช้เวลาในการพูดคุยกันประมาณ 30 นาทีหลังจากนั้นค่ะนางธิดาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องการประกันตัวแกนนำและคนเสื้อแดงที่ถูกกุมขังอยู่ตามเรือนจำทั่วประเทศซึ่งนางธิดาได้พูดถึงผลการพูดคุยค่ะว่านายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการประกันตัวแกนนำนปช.โดยได้ขอให้นางธิดากลับไปสื่อสารกับทางแกนนำคนอื่นๆให้เกิดความชัดเจนซึ่งก่อนหน้านี้แกนนำนปช.นะคะก็เข้าใจว่ากรมคุ้มครองสิทธิ์ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการประกันตัวทั้งนี้ในการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสนับสนุนการเคลื่อนไหวด้วยแนวทางสันติวิธีและไม่อยากให้เกิดปัญหา
กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยได้มีโอกาสทำหน้าที่ นะฮะได้มีโอกาสทำหน้าที่เพราะที่แล้วมาเนี่ยท่านได้รับรายงานว่าแกนนำปฏิเสธ เราก็ได้อธิบายว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจที่มันไม่ตรงกันในการสื่อสารเพราะแกนนำเนี่ยเขาเข้าใจว่ากรมคุ้มครองสิทธิ์ไปถาม สุรทุกข์สุขดิบธรรมดาซึ่งคนเสื้อแดงมีเยอะอยู่แล้ว ก็ให้ไปคุยคนอื่นนะฮะหรือไปเสนอความช่วยเหลือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิธีการทำงานเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจผิดก็ได้เพราะว่าการพูดคุยทีละคนดูเหมือนมันจะ ทำให้เกิดความเข้าใจว่าอาจจะมีการแบ่งแยกหรือเปล่า
หมายถึงว่าทางคุณธิดาเองเนี่ยจะได้มีการไปพูดคุยกับแกนนำอีกครั้งเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และก็มีโอกาสที่จะให้ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเข้าไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวตามที่
อ๋อก็คงไม่ต้อง ก็คือเราก็คงจะไปสื่อแกนนำว่าท่านนายกได้มาบอกว่าอยากจะให้กรมคุ้มครองสิทธิ์ได้มีส่วน มันจะดีกว่าต้องการให้ประกันตัว เพราะว่าเป้าหมายเรายังเหมือนเดิม ถ้าการประกันตัวได้รับความร่วมมือจากรัฐก็เป็นเรื่องที่ดีดีกว่าที่เราประกันไปโดยใช้ อะไรใช้ประเด็นการประกันตัว เราคุยเรื่องประกันตัวเรื่องเดียว นะฮะแต่การต่อสู้ของเราเราก็มีแนวทางของเราชัดเจน นะไม่ได้ไปตามใคร เราสู้สันติวิธีแล้วสู้ในระบบเราก็พูดมาอย่างนี้
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวยืนยันนะคะถึงการพบปะกับนางธิดาว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่ทั้งนี้การพูดคุยเป็นไปด้วยดีส่วนเรื่องการประกันตัวแกนนำนปชนั้นเป็นหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูแลส่วนจะได้รับการปล่อยตัวหรือไม่เป็นดุลพินิจของศาลโดยในเรื่องนี้ค่ะก็จะดูแลในส่วนของประชาชนที่ไม่ใช่แกนนำก่อนพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังได้เรียกร้องให้นางธิดาอย่าปล่อยเฉยกรณีหากมีคนอ้างว่าเป็นเสื้อแดงแล้วไปเคลื่อนไหวที่ผิดกฎหมายเพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบในการทำงานมวลชน
ก็เป็นการพบกันโดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าพอผมมาที่นี่ก็ มีคนมาบอกว่า คุณธิดาอยู่ที่ เรื่องของการประกันตัวผู้ถูกคุมขังแกนนำ ก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็เห็นว่าอาจจะมีการ สื่อสารที่ไม่ถึงกันเท่าที่ควร ถึงทำให้เป็นเหตุผลว่าก่อนหน้านี้ทำไมถึงมีการบอกว่าจะไม่ขอพบอะไรต่างๆนะครับ ไม่ให้พบอะไรต่างๆ ก็คิดว่าคงจะได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นระหว่าง กระทรวงยุติธรรมนะครับ กับทางคนที่ถูกคุมขังอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ผ่านมาที่เราเข้าไปดูก่อนเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้รับการดูแลในเรื่องของกฎหมายไม่มีทนายไม่มีเงินทุนไม่มีอะไรเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นแกนนำ
ค่ะและสำหรับการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวคนเสื้อแดงนั้นค่ะก็ถือเป็นภารกิจสำคัญที่นางธิดาได้เน้นย้ำตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเป็นรักษาการประธานนปช.รวมกับอีก3ภารกิจค่ะคือช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ถูกกระทำในเหตุการณ์ชุมนุมเมษายนถึงพฤษภาคมเรียกร้องความยุติธรรมและการใช้กฎหมายมาตรฐานเดียวกันและคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และการยกระดับการต่อสู้ของประชาชนให้สูงขึ้นด้วยองค์ความรู้ซึ่งภารกิจเรื่องการยกระดับการต่อสู้นั้นถือเป็นการประกาศใช้ยุทธศาสตร์การต่อสู้ด้วยการเพิ่มคุณภาพให้กับมวลชนควบคู่ไปกับการเพิ่มปริมาณซึ่งหมายถึงการยกระดับทางความคิดอุดมการณ์การต่อสู้นั่นเองอันถือเป็นแนวทางการเคลื่อนไหวตามทฤษฎีของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีตซึ่งนางธิดานะคะก็เคยเป็นถึงกรรมการบริหารพรรคในชุดที่ 4 ที่มีชื่อในหมู่ผู้ร่วมอุดมการณ์ว่าสหายปูน แนวทางการเคลื่อนไหวทางความคิดและอุดมการณ์นั้นถือเป็นจุดแข็งของนางธิดาเลยก็ว่าได้อีกทั้งที่ผ่านมาก่อนจะขึ้นมาทำงานเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้านางธิดาก็ได้เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนปช.แดงทั้งแผ่นดินและได้มีการจัดตั้งอยู่ทั่วประเทศนะคะเพื่อปลูกฝังแนวความคิดให้กับมวลชนอย่างต่อเนื่อง
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก